ศูนย์นาฬิกาหนึ่งนาที ศูนย์นาฬิกาสองนาที
ฮะ บ่ทันเสียปลั๊กแม่นบ่ แม่ บ่ทันเสียปลั๊กเด้เนาะ ยังบ่ทันเสียปลั๊กอยู่ ปลั๊กบ่เฮาก็บ่ได้เอามาต่อเนาะ มีอยู่บ่ได้เอามา ถ้าได้ล่ะถ้าได้ หอมพี่หมูเนาะพี่หมู อืม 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 ยังละเน่า
รายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
เอามากวดตอนนี้เรา
ก่อนนะ
รายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
อืม พ่อคือบ่หาน้ำถังใหญ่มาไว้พ่อ พ่อ คือบ่เอาน้ำถังใหญ่มาตั้งไว้นี่แล้วก็ หาเหนียวเลย บ่แล้วต่อจากโอ่งไหม มันไหลลงมาได้ยังแม่นบ่ ใส่ยางตัวนั้นเด้ตัวไอ้ ตัวไอ้ที่เป็นนั่นแป๊ะๆไหมใส่บ่ได้บ่ โอ้จอแล้ว
รายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่ รายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
ใส่น่าจะ เบิดละมังนอนแถวนี่เนาะ มา มีแถวเดียวดิเนาะ ตรงนี้บ่มีแม่นบ่นี่ อืม
รายการความคิดเห็นจะปรากฏที่นี่
อืม เอา
แล้วบ่
บ่รู้แล้ว เฮ็ดลัดเนี่ย
มันมีดอกไม้บ่แม่ เอาไปเฮ็ดทางกัน
อืม <laughs> เบิดแล้วแม่นบ่นี่ เออ มือเฮาน่ะ จี้บ่พาอันมานั่งนี่นะจี้ นาว นี่ครับแค่เช้านี้ หลงหลงหลง หลงหลงหลงเฮงเฮงเฮง เอาไปตั้งไหน ฮะโอ้นี่เลย ตั้งนี้เด้อ ตั้งนี้เด้อ แค่นี้เด้อ ทำยังไงกัน ฮะ
หิวไป
เนี่ย
หิวไปหาเพาะใส่ล่อง
เนี่ย
อยู่ข้างเลยละ เธอใส่ห้องหลาวฮะ
เออ โอ้ย
ไปของหลาน
ใส่ใส่ก่อน
ปุ่ม เสร็จสิ้น หน้าต่าง Facebook